ก็ห้องน้ำติดแอร์เย็นมากสะอาดนะ อุ้ย นักท่องเที่ยวมันออกมาจากห้องน้ำผู้หญิงพี่น้อง <laughs> สงสัยลืม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะสบายดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้บ่มิตรก็จะมาอัปเดตนะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยว พันมาเที่ยวเมืองไทยอยู่ที่ หน้าสนามหลวงนะท่านผู้ชม หรือว่าหน้าวัดพระแก้วนั่นเองเนาะ หน้าวัดพระแก้วเนาะท่านผู้ชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวมันจะ ลงไปอุโมงค์เพื่อจะไปทะลุ พี่น้องเนาะ ข้ามถนนไปฝั่งโน้นฝั่งวัดพระแก้วนะเนาะ วันนี้กับบ่มิตรจะมาอัปเดตให้พี่ พี เอฟ ซี ได้รับชมนะวันนี้วันที่เจ็ดเมษายนนะท่านผู้ชม เจ็ดเมษายนเนาะก็ใกล้วันสงกรานต์แล้วโน้นที่ในวันนี้แนมเห็นไกลๆนะท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวโอ้โห เต็มเลยท่านผู้ชม อันนี้เป็นเวทีนะพี่น้องเนาะไว้เวทีที่เพิ่นเตรียมไว้ สงกรานต์นั่นเองเนาะอาจจะเป็นอ๋อเป็นเวทีที่นักร้องมีนักร้องมามากมายหลายศิลปิน นะคาดว่านะท่านผู้ชมมันก็ เตรียมไว้แล้วนะท่านผู้ชมนี่แต่บ่มิตรก็ จะมาอัปเดตให้พี่ พี เอฟ ซี ได้รับชมอีกรอบนึงเนาะไป ท่านผู้ชมบ่มิตรก็จะพาพี่พี เอฟ ซี ไปอัปเดตอยู่ที่อุโมงค์หน้าวัด พระแก้วนั่นเองเนาะ ว่าจะมีนักท่องเที่ยวหลายบ่นะท่านผู้ชมนี่ วันนี้ก็วันเจ็ดเมษาแล้วท่านผู้ชมที่เจ็ดเมษาเนาะโอ้โหเนี่ยเบียนพระบรมมหาราชวังท่านผู้ชมสวยงามจริงๆเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือเมืองไทยเสน่ห์ของเมืองไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยก็ถือว่า โอ้โห ปีหนึ่ง หลายล้านเนาะ ปีละหลายล้านนะปีนี้มมิตรคิดคาดว่าน่าจะสี่สิบห้าล้านคน หรืออาจจะเกินเนาะมมิตรก็บ่แน่ใจนะแต่ว่าปีที่แล้วก็จะสามสิบล้านคนนะท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม เยอะนะครับท่านผู้ชมเนาะ ว้าวพี่น้องเอ้ยแตก วันนี้อุโมงค์วัดพระแก้วท่านผู้ชม โอ้โห นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นท่านผู้ชมเนาะ ก็สอนเมืองไทยได้พี่น้องเอ๋ย โอ้โหท่านผู้ชม อันนี้แหละเมืองไทยเสน่ห์ของเมืองไทยเนาะ โอ้โหแน่นเลย เต็มอุโมงค์เลยท่านผู้ชมวันนี้อุโมงค์วัดพระแก้วแตกเรียบร้อยท่านผู้ชม ก็เจ็ด เมษายนนะท่านผู้ชมนะโอ้โห มากันแบบนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่าแตกของจริงเนาะเมืองไทย โอ้ท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวทั้งนั้นหลั่งไหลเที่ยวไทย อันนี้จะเป็นกรุ๊ปเป็นทัวร์เนาะพี่น้องเนาะใส่ใส่หมวกแบบ ใส่หมวกแบบ เป็นทัวร์เลยนะท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหเมืองไทยสุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ยอัปเดตล่าสุดเนาะวันที่เจ็ด อ๋อท่านผู้ชม อ๋อต่อแถวกันถ่ายรูปนะพี่น้องเอ๋ยเนาะ โอ้ เมื่อกี้ เมื่อกี้นักท่องเที่ยวมาถามอ่าว่าเม็ดนะท่านผู้ชมโอ้โหต่อแถวกันถ่ายรูปนะท่านผู้ชม อ๋อพี่น้องต่อแถวกันถ่ายรูป โอ้โห ชาว ชาวจีนเยอะเนาะท่านผู้ชมเนี่ย เบิ่งเอาเด้อบ้านเฮาเด้อบ้าน อ่าเมืองลาวเนาะเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเพิ่นจัง คนไทยเพิ่นจังดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดี เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเมืองไทยเป็นแบบอย่างเด้อจะได้มีนักท่องเที่ยวหลาย ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำชายหญิง ห้องน้ำติดแอร์ นี่พี่น้องตัวนี้จะเป็น ห้องน้ำชายหญิงเนาะฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำชาย ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะท่านผู้ชมก็ห้องน้ำติดแอร์เย็นมากสะอาดนะ อุ้ย นักท่องเที่ยวมันออกมาจากห้องน้ำผู้หญิงพี่น้อง <laughs> สงสัยลืม อันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายฝั่งนี้นะท่านผู้ชมฝั่งนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะ ห้องน้ำก็สะอาดมากนะท่านผู้ชมติดแอร์เย็น หันมาฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ยนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเที่ยวไทย โอ้โหพี่น้อง สอนในลีเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนักท่องเที่ยว โอ้โหเต็มเลย โอ้โหฝั่งนั้นก็ลงมาแต่ท่านผู้ชมลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ฝั่งนี้ก็ อยู่ในอุโมงค์ วัดพระแก้วเนี่ยก็จะมีหม่องนั่งใช่นะท่านผู้ชมเนี่ย มีที่นั่งแล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้วยนะท่านผู้ชมเนี่ย นี่ก็คือความสะดวกสบายของนักท่องเที่ยวนะพี่น้องนะคนไทยเพิ่นบริการเต็มที่นะ โอ้โหพี่น้องเอ๋ย มาเป็นกลุ่มเป็นทัวร์เลยเนาะ อ๋อพี่น้องเอ๋ยนี่ ก็สอนเมืองไทย แต่ว่าเม็ดจะขึ้นไปชั้นบนนะท่านผู้ชม โอ้โหมีแต่ลงมาเยอะนะท่านผู้ชมเนี่ย นักท่องเที่ยวลงมาเยอะเลย โอ้โหมีแต่ชาวจีนชาว เยอะนะท่านผู้ชมนะ รู้สึกว่าบามิดลงขึ้นมาคนเดียวนะท่านผู้ชมแต่ ตอนลงเนี่ยนักท่องเที่ยว เต็ม ตรงนี้จะเป็นเวทีนะท่านผู้ชมเนี่ย สนามหลวงนั่นเองนะ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะมาอัปเดตให้ พี พี เอฟ ซี ได้รับชมกัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้ขอบคุณครับ